คุณผู้ชมเคยได้ยินประโยคนี้กันบ้างไหมครับว่า ประเทศที่ดีต้องมีคนเยอะๆ ถึงจะรวย แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริง แล้วทำไมสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ หรือสิงคโปร์ที่มีคนน้อยกว่า 10 ล้านคน ถึงได้รวยกว่าประเทศใหญ่ๆ บางประเทศที่มีประชากรเป็นร้อยล้านคนกันล่ะครับ ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบนี้ด้วยกันว่า ระหว่างประเทศที่มีคนเยอะๆ กับประเทศที่มีคนน้อย แบบไหนกันแน่ที่ดีกว่ากัน พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลจำนวนประชากรของแต่ละประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกกันก่อนครับ อันดับที่ 1 คือประเทศอินเดียมีจำนวนประชากรประมาณ 1,463 ล้านคน อันดับที่ 2 คือประเทศจีน มีประชากรประมาณ 1,416 ล้านคน ต่อมาอันดับที่ 3 คือประเทศสหรัฐอเมริกา มีประชากรประมาณ 347 ล้านคน และอันดับที่ 4 คือประเทศอินโดนีเซีย มีประชากรประมาณ 285 ล้านคนครับ เรามาตกลงกันก่อนว่า รวยที่เราพูดถึงคืออะไร เวลาเราวัดว่าประเทศไหนรวย เราไม่ได้ดูแค่ว่าประเทศนั้นมี GDP ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเท่าไหร่ เพราะถ้าดูแบบนั้นจีนกับอเมริกาชนะแน่นอน เพราะเศรษฐกิจใหญ่มหึมา แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ GDP per capita หรือรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรครับ ง่ายๆเลยนะ ถ้าประเทศมี GDP 1 ล้านล้านดอลลาร์ แต่มีคน 1,000 ล้านคน แปลว่าเฉลี่ยคนละ 1,000 ดอลลาร์ต่อปี แต่ถ้าประเทศมี GDP 500 พันล้านดอลลาร์ แต่มีคนแค่ 5 ล้านคน เฉลี่ยคนละ 100,000 ดอลลาร์ต่อปี เห็นไหมครับ ประเทศไหนที่คนมีคุณภาพชีวิตดีกว่ากัน นี่คือเหตุผลที่ประเทศอย่างลักเซมเบิร์ก สิงคโปร์ สวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ถึงติดอันดับประเทศรวยที่สุดในโลก ทั้งๆที่มีประชากรไม่ถึง 10 ล้านคน แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ ลองจินตนาการดูนะครับ คุณมีเค้กหนึ่งก้อน ถ้าคุณต้องแบ่งให้คน 10 คน แต่ละคนก็จะได้ชิ้นใหญ่ แต่ถ้าคุณต้องแบ่งให้คน 1,000 คน แน่นอนว่าแต่ละคนก็จะได้ชิ้นที่เล็กมากๆ ประเทศก็เหมือนกันครับ ลองดูนอร์เวย์ ประเทศนี้มีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมหาศาล แต่มีประชากรแค่ 5.5 ล้านคน นั่นหมายความว่ารายได้จากพลังงานถูกแบ่งให้คนน้อย แต่ละคนก็เลยได้เยอะ ถ้าเทียบกับไนจีเรียที่ก็มีน้ำมันเหมือนกัน แต่มีประชากร 230 ล้านคน รายได้จากน้ำมันพอแบ่งกันแล้วก็เหลือน้อยมากๆ ต่อคนที่ได้รับครับ ประเทศเล็กๆ สร้างถนน ทางรถไฟ ระบบไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต ได้ง่ายกว่า เพราะพื้นที่น้อยกว่า ทำให้ใช้งบประมาณก็น้อยกว่าอีก สิงคโปร์ใช้เงินไม่กี่แสนล้านก็ครอบคลุมทั้งประเทศแล้ว แต่อินเดียจะต้องใช้เงินหลายล้านล้านบาท แต่ก็ยังไม่ทั่วถึงในบางพื้นที่อยู่ดี การบริการสาธารณะ เวลารัฐบาลให้บริการ การศึกษาฟรี สาธารณสุขทั่วหน้า ความปลอดภัย ถ้ามีคนน้อย ก็เท่ากับว่าใช้งบประมาณน้อย และทำได้ดี มีคุณภาพมากกว่า ตัวอย่างในประเทศนอร์ดิก สวีเดน เดนมาร์ก ฟินแลนด์ เรื่องของสวัสดิการพวกเขาทำได้ดี เพราะประชากรไม่มาก ระบบสวัสดิการจึงทั่วถึงและมีคุณภาพสูงที่สุดในโลก อ่ะเรามาเริ่มจากฝั่งประเทศที่มีคนเยอะกันก่อนเลยครับ ข้อดีที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือ ตลาดในประเทศใหญ่ ยิ่งคนเยอะ ยิ่งมีแรงงานมาก ผู้บริโภคก็มากตามด้วย ประเทศสามารถผลิตและขายสินค้าได้ในวงกว้าง เศรษฐกิจก็หมุนเวียนได้เร็ว อย่างเช่นในประเทศจีน หรืออินเดีย ที่ใช้จำนวนคนมหาศาลเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศ ประเทศจีนมีแรงงานกว่า 700 ล้านคน แต่ว่ามีทั้งคนผลิตและคนซื้ออยู่ในประเทศเดียวกันทำให้ไม่ต้องพึ่งพาการส่งออกเพียงอย่างเดียว นี่คือพลังของประเทศที่มีคนเยอะนั่นเองครับ แต่ของแบบนี้ก็ไม่ได้แปลว่ามีแต่ข้อดีเสมอไปนะครับ เพราะยิ่งคนเยอะ รัฐบาลก็ต้องดูแลเยอะด้วยเช่นกัน ตั้งแต่เรื่องของสาธารณูปโภค การศึกษา ไปจนถึงสาธารณสุข ถ้ารายได้ของประเทศโตไม่ทันกับจำนวนประชากร สิ่งที่ตามมาคือ คนเยอะแต่รายได้ต่อหัวต่ำ ตัวอย่างเช่น ประเทศอินเดีย แม้เศรษฐกิจจะเติบโตเร็วมาก แต่รายได้เฉลี่ยต่อคนยังต่ำกว่า 5,000 ดอลลาร์ต่อปี เพราะความมั่งคั่งถูกกระจุกอยู่แค่บางกลุ่มเท่านั้น และการกระจายทรัพยากรก็ยากขึ้นเมื่อคนมีจำนวนมาก ทีนี้มาดูฝั่งตรงข้ามกันบ้างดีกว่าครับ นั่นคือประเทศที่คนน้อย อย่างเช่น ประเทศนอร์เวย์ มีประชากรแค่ประมาณ 5 ล้านคน แต่ GDP ต่อหัวสูงมากถึง 100,000 ดอลลาร์ต่อปี หรืออีกตัวอย่างคือประเทศสิงคโปร์ที่มีคนแค่ประมาณ 5.6 ล้านคนเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการเงินของโลก คำถามคือ พวกเขาทำได้ยังไงกันครับ คำตอบคือคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ ประเทศที่คนน้อยมักจะบริหารจัดการได้ง่ายกว่า พัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษาของคนทั้งประเทศได้ทั่วถึงง่ายกว่าด้วย และพวกเขาก็มีระบบภาษีที่ชัด มีสวัสดิการที่ดีมากๆ ผู้คนเลยมีคุณภาพชีวิตที่ดี และทำให้ผลผลิตมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงมาก แต่เดี๋ยวก่อนครับ ประเทศที่คนน้อยแต่ยังจนอยู่ก็มีเช่นกัน คิริบาส ประเทศเกาะเล็กๆ กลางมหาสมุทรแปซิฟิก มีประชากรแค่ประมาณ 120,000 คน แม้คนน้อยแต่จน เพราะอยู่ห่างไกล การขนส่งลำบาก เศรษฐกิจพึ่งการประมงและเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศ ภูฏาน มีประชากร 770,000 คน เป็นประเทศที่มีแต่ภูเขา ไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่ เศรษฐกิจพึ่งพาการเกษตรและพลังน้ำ รายได้ต่อหัวจึงยังไม่สูง แม้จะเน้นความสุขมวลรวมประชาชาติมากกว่า GDP แต่ก็ถือว่ายังไม่รวย และเลโซโท มีประชากร 2 ล้านคนอยู่ในแอฟริกาใต้ แม้คนน้อย แต่เศรษฐกิจยังยากจน เพราะพึ่งพาการเกษตรและแรงงานที่ไปทำงานต่างประเทศ รายได้ต่อหัวต่ำ และขาดทรัพยากรธรรมชาติ การพึ่งพาเศรษฐกิจทางเดียว ผู้คนขาดการพัฒนา ขาดอุตสาหกรรม และอยู่ห่างไกลจากตลาดโลก แม้คนจะน้อย แต่ถ้าไม่มีระบบเศรษฐกิจที่แข็งแรง ก็รวยยากครับ อีกอย่างที่มักจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศที่ร่ำรวย คือทรัพยากรครับ อย่างของนอร์เวย์ก็มีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือย รัฐบาลกลับนำไปลงทุนในกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อดูแลคนรุ่นต่อไป ผู้นำของประเทศบริหารจัดการได้ดี ผู้คนก็สุขสบาย แต่ในขณะที่สิงคโปร์ไม่มีทรัพยากรเลย ก็ต้องใช้สมองและความคิด สร้างระบบบริหารที่แม่นยำ กลายเป็นประเทศเล็กแต่คิดใหญ่ และทำให้พวกเขาขึ้นมาร่ำรวยอยู่แถวต้นๆของโลกได้อีกด้วย มาถึงจุดสำคัญที่สุดเลยครับ หลายคนคิดว่าคนเยอะดีทำให้มีแรงงานเยอะเท่ากับผลิตได้เยอะแล้วจะรวย แต่ในโลกยุคใหม่ คุณภาพของแรงงานสำคัญกว่าจำนวน เรื่องของการศึกษาและทักษะ ประเทศเล็กๆ ลงทุนการศึกษาได้อย่างทั่วถึง สิงคโปร์ใช้งบการศึกษาประมาณ 13%ของงบประมาณในประเทศ ครอบคลุมเกือบ 100%ของเด็ก สวิตเซอร์แลนด์มีระบบ vocational training ที่ดีที่สุดในโลก คนส่วนใหญ่มีทักษะเฉพาะทางสูง เทียบกับประเทศที่มีประชากรมหาศาล อินเดียยังมีคนไม่รู้หนังสือเกือบ 300 ล้านคน มีเด็กออกกลางคันจากโรงเรียนจำนวนมาก คุณภาพการศึกษาไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่ คนที่มีการศึกษาดี เท่ากับว่าทำงานที่มีมูลค่าเพิ่มสูง รายได้ก็มากตามไปด้วย ในยุคที่เครื่องจักรและ AI ทำงานแทนคนได้ การมีคนเยอะไม่ได้เป็นข้อได้เปรียบอีกแล้ว สิ่งที่สำคัญคือ คนที่สร้างเทคโนโลยีและใช้เทคโนโลยีเป็น ดูสิครับ โรงงานในเยอรมนีหรือญี่ปุ่น ใช้คนน้อย แต่ใช้ระบบอัตโนมัติ ผลิตสินค้าคุณภาพสูง ราคาแพง โรงงานในประเทศกำลังพัฒนา ใช้คนเยอะ ค่าแรงถูก แต่ทำสินค้าที่margin ต่ำ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากครับ productivity เท่ากับมูลค่าที่สร้างได้ต่อคนหนึ่งคน วิศวกรซอฟต์แวร์ในสิงคโปร์คนหนึ่ง อาจสร้างมูลค่าได้ปีละหลายล้านดอลลาร์ แต่คนงานเย็บผ้า 100 คนในบังคลาเทศ อาจสร้างมูลค่าได้ไม่เท่านั้น นี่คือเหตุผลที่ประเทศที่มีคนน้อยแต่มีทักษะสูงจึงรวยกว่านั่นเองครับ มาดูความแตกต่างระหว่างเศรษฐกิจของประเทศคนเยอะกับคนน้อยกันครับ เศรษฐกิจของประเทศคนเยอะส่วนใหญ่จะเน้นปริมาณ ข้อดีคือ ตลาดภายในใหญ่ ซื้อขายกันเองได้ง่าย แรงงานราคาถูก ดึงดูดโรงงานให้มาสร้างการผลิต ข้อเสียคือ มักเน้นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเยอะ มูลค่าต่ำ รายได้ต่อคนน้อย ต้องดูแลคนเยอะ งบประมาณกระจายตัว และอาจมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำสูงมาก ส่วนเศรษฐกิจของประเทศคนน้อยจะเน้นคุณภาพ ข้อดีคือ เน้นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูง เช่น การเงิน เทคโนโลยี การบริการพิเศษ เรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ รายได้ต่อคนสูงมาก คุณภาพชีวิตดี ระบบสวัสดิการเข้มแข็ง บริหารจัดการง่าย มีประสิทธิภาพ ข้อเสียคือ พึ่งพาการส่งออกและเศรษฐกิจโลกอย่างมาก ตลาดภายในเล็ก ค่าครองชีพสูง อย่างเช่นสิงคโปร์ก็เป็นศูนย์กลางการเงิน เทคโนโลยี ท่าเรือระดับโลก สวิตเซอร์แลนด์ก็มีธนาคาร นาฬิกาหรู ยา ช็อกโกแลตพรีเมียม ของลักเซมเบิร์กก็เป็นศูนย์กลางการเงินในยุโรป นอร์เวย์มีพลังงานบวกกับบริหารจัดการกองทุนน้ำมันอย่างชาญฉลาด ของเดนมาร์กก็มีเทคโนโลยีสะอาด ยา ดีไซน์ของตกแต่งบ้าน สังเกตไหมครับว่าประเทศเหล่านี้ไม่ได้แข่งขันด้านราคาถูก แต่แข่งด้านคุณภาพและนวัตกรรม แล้วประเทศใหญ่จะรวยไม่ได้เลยหรือคำตอบคือไม่ใช่ครับ มีประเทศใหญ่ที่รวยมากเหมือนกัน เช่นสหรัฐอเมริกา มีจำนวนประชากรประมาณ 347 ล้านคน GDP per capita ประมาณ 80,000 ดอลลาร์ต่อคน แต่ประเทศใหญ่ที่รวยได้นั้นต้องมี ข้อที่ 1 เศรษฐกิจที่หลากหลายและทันสมัย มีทั้งเกษตร อุตสาหกรรม เทคโนโลยี เน้นนวัตกรรมและมูลค่าเพิ่มสูง ข้อที่ 2 ระบบการศึกษาที่แข็งแกร่ง อเมริกามีมหาวิทยาลัยชั้นนำมากที่สุดในโลก ดึงดูดคนเก่งจากทั่วโลก ข้อที่ 3 ระบบทุนนิยมที่มีประสิทธิภาพ มีตลาดเสรี ส่งเสริมผู้ประกอบการและลงทุนใน R&D อย่างมาก R&D ย่อมาจาก Research and Development หรือการวิจัยและพัฒนา พูดง่ายๆ คือขั้นตอนของการคิด ทดลอง พัฒนา เพื่อให้เกิดนวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นั่นเองครับ ข้อที่ 4 ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สหรัฐมีทั้งน้ำมัน ก๊าซ แร่ธาตุ ที่ดินอุดมสมบูรณ์ แต่สังเกตนะครับ ประเทศใหญ่ที่รวยได้ไม่ได้รวยเพราะมีคนเยอะ แต่รวยเพราะทำสิ่งที่ประเทศเล็กๆทำแต่ในขนาดที่ใหญ่กว่า ประเทศใหญ่ที่กำลังพัฒนาอย่างจีนและอินเดียกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยลงทุนการศึกษาและเทคโนโลยีมหาศาล พัฒนาอุตสาหกรรมไปสู่มูลค่าเพิ่มสูง สร้างชนชั้นกลางที่ใหญ่ขึ้น แต่การที่ GDP per capita จะสูงเท่าประเทศเล็กๆ คงต้องใช้เวลาอีกนาน เพราะต้องยกระดับคนทั้งหมด ซึ่งมีจำนวนมหาศาล ถ้าจะบอกว่าประเทศคนน้อยดีกว่าคนเยอะก็ไม่ถูกต้องเสมอไปครับ หรือจะบอกว่าคนเยอะดีกว่าก็น่าคิดต่อ เพราะสิ่งที่ทำให้ประเทศดีขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น ไม่ใช่จำนวนคน แต่คือคุณภาพของผู้คน และระบบที่ทำให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันได้ ประเทศที่มีคนน้อยอาจบริหารได้ง่ายกว่า แต่ประเทศที่มีคนเยอะก็มีโอกาสสร้างอิทธิพลทางเศรษฐกิจได้ใหญ่กว่า สิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าประเทศจะใหญ่หรือเล็ก ถ้าคนในประเทศรู้จักพัฒนาตนเอง คิดเป็น และไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ประเทศนั้นย่อมมีอนาคตที่มั่นคงได้อย่างแน่นอนครับ
มาดู Comment of the Day กันครับ
สุดท้ายแล้ว ความมั่งคั่งของแต่ละประเทศไม่ได้วัดจากจำนวนประชากร แต่วัดจากคุณภาพของความคิดและการใช้ชีวิตของคนในประเทศนั้นต่างหากครับ ประเทศเล็กๆที่รวย พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่ใช่เรื่องขนาดที่เป็นตัวแปรสำคัญ แต่เป็นวิธีที่เราใช้ทรัพยากรที่มี เหมือนกับชีวิตของเราเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าคนที่มีเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกัน จะประสบความสำเร็จเท่ากัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เวลาที่มีอย่างไรต่างหาก แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าประเทศที่มีคนน้อยกับประเทศที่มีคนเยอะแบบไหนดีกว่ากัน
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ